ดูให้รู้รู้ให้ลึกมาคุยกันเรื่องของแผ่นดินไหวในญี่ปุ่น ที่เป็นข่าวให้ได้ตื่นเต้นกันไปเมื่อไม่นานมานี้ และจะว่าไปเกิดขึ้นอยู่ทุกปี จากสถิติบอกว่า ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวในหนึ่งปี ทั้งเล็กใหญ่นับรวมกันได้ถึง ห้าหมื่น ครั้ง แผ่นดินไหวระดับ สี่ ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งต่อปี หรือเกิดประมาณ หนึ่ง ครั้งในทุก แปด ชั่วโมง มากขึ้นไปอีกคือระดับ ห้าถึงห้าจุดเก้า เกิดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อปี ตื่นเต้นขึ้นไปอีก ระดับ หกถึงหกจุดเก้า ประมาณ สิบเจ็ด ครั้งต่อปี และแบบไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยก็คือระดับ เจ็ด ขึ้นไป ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อปี ส่วนแผ่นดินไหวระดับ แปด ขึ้นไป ที่จะนำพาความเสียหายอันใหญ่หลวงมาให้เหมือนที่เกิดในปี สองพันสิบเอ็ด สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นเตือนว่ามีโอกาส แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดแผ่นดินไหวระดับนี้ในบริเวณร่องลึกนันไกภายใน สามสิบ ปีข้างหน้า คนญี่ปุ่นมีการศึกษาและพยากรณ์เพื่อเตรียมรับมืออย่างไร ตามฟูจิเซนเซไปหาคำตอบกันค่ะ